สวัสดีครับ ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ ปัจจุบันเป็นรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขออนุญาตถอด หน้ากากนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างกันแล้วก็คนน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของ Floating Solar แผงโซล่าลอยน้ำแห่งแรกของกรุงเทพมหานครนะครับ แผงโซล่าลอยน้ำเป็นโครงการของคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราวางแผนโครงการนี้ มาเป็นเวลาประมาณเกือบ 5 ปีแล้ว โดยตั้งเป้าที่จะทำให้คณะประมงของเราเนี่ย เป็นคณะที่ใช้พลังงานอย่างยั่งยืน โดยจะลดก๊าซเรือนกระจก ตั้งเป้าไว้ว่าจะลดให้ได้ประมาณ 35 ตันต่อปี เพราะฉะนั้นโครงการต่างๆจึงเริ่มต้น เริ่มจาก แผงโซล่าลอยน้ำเพื่อที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยน ไฟฟ้าจากแดด ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากฟอสซิล สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้เป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า ระบบของแผงโซล่าลอยน้ำเป็นอย่างไร ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือโซนของ คณะประมง ในเรื่องของพลังงานแห่งความยั่งยืน โดยที่เราตั้งเป้าว่าจะทำเป็นเฟสแรกของเรานี่เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ในตรงนี้ก็คือภาพของเฟสแรก เป็นภาพถ่ายทางอากาศที่เราจะเห็น Floating Solar อยู่ในพื้นที่บริเวณแถวนี้ทั้งหมด รอบๆอาคาร ซึ่งอาคารนี้เนี่ยก็คืออาคารที่เรากำลังเห็นอยู่ข้างหลัง อาคารดังกล่าวเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ข้างในมี วัตถุโบราณที่มีค่าอยู่จำนวนมาก รวมทั้งวาฬบรูด้าที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับ จักรพรรดิอากิฮิโตะเสด็จมา ทอดพระเนตรตั้งแต่พ.ศ. 2508 นะครับคือ 50 กว่าปีมาแล้วนะครับ ซึ่งเราตั้งใจจะให้พิพิธภัณฑ์แห่งนั้นเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก แผงโซล่าลอยน้ำอันดับแรกของเราเฟสแรกของเรานำไฟทั้งหมดมาใส่ให้กับพิพิธภัณฑ์ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จในการลด ก๊าซเรือนกระจกได้เดือนละ 6 ตัน และเราสามารถประหยัดค่าไฟได้เดือนละมากกว่า 20,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นอยู่กับแดดนะครับ แล้วทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าที่ Floating Solar ผลิตทำให้พิพิธภัณฑ์กลายเป็น NSEP Net Zero Emission Building NZEB หมายความว่าเป็นอาคารที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลย เนื่องจากไฟฟ้าทั้งหมดในอาคารนำไฟฟ้ามาจาก Floating Solar เป็นพลังงานจากแดด เป็นไฟฟ้าหมุนเวียน 100% เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป้าหมายของเรานะครับ แต่เรายังไม่หยุดแค่นั้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจุดที่ทำให้เป็น ที่ชาร์จไฟรถ เพื่อที่จะให้รถ EV PHEV ทั้งหลายเนี่ย เป็นรถที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำอย่างไร ตามมาครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ จุดชาร์จไฟฟ้า จาก Floating Solar แห่งแรกของประเทศไทย อันนี้เป็นจุดชาร์จของเรานะครับ ที่ใช้ไฟฟ้าจาก Floating Solar ทั้งหมด ไฟฟ้าสำหรับรถไฟฟ้าทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นรถรักโลกนะครับ ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดเรายังใช้ไฟฟ้าจากสายไฟทั่วไปเนี่ย มันเป็นไฟฟ้าที่อาจจะผลิตมาจากพลังงานฟอสซิล เช่นถ่านหินก็ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ดี ในต่างประเทศพูดกันถึงเรื่องรถ ที่เป็น ZEV หรือ Zero Emission Vehicle นะครับ รถ ZEV จะไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลย เพราะรถ ZEV จะชาร์จไฟจากไฟฟ้าหมุนเวียนเท่านั้น ไฟฟ้าหมุนเวียนไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก คณะประมงของเรามีอันนี้เป็นอันแรกนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยที่มหาวิทยาลัยเกษตรของเราเนี่ยถือว่าเป็นที่แรกก็ว่าได้ ไฟฟ้าทั้งหมดจะมาจาก Floating Solar อย่างที่เห็นไปแล้ว จากนั้นเนี่ยก็จะต่อสายเข้ามาที่จุด Charging Station ไฟฟ้าจะมาตามสายนะครับ แล้วก็มาเสียบกับรถ ซึ่งเป็นรถที่ชาร์จไฟรถไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นไฟฟ้าที่เข้าไปในรถคันนี้ทั้งหมดมาจาก Floating Solar เป็นไฟฟ้าจากแดด เป็นไฟฟ้าหมุนเวียนจากแดดเท่านั้น จะไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ใครที่ขับรถคันนี้ก็จะมีความสบายใจว่านี่คือรถรักโลก 100% รถ ZEV ซึ่งในต่างประเทศ เช่นสแกนดิเนเวียหรืออะไรกำลังเน้นรถ ZEV เขาบอกว่าแค่รถ EV ยังไม่พอ เพราะไฟฟ้าที่ชาร์จใส่รถ EV ก็เป็นไฟฟ้าที่มาจากฟอสซิล ถ้าเกิดให้เป็นรถรักโลกของแท้ ต้องเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมาชาร์จใส่รถ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราก็ประสบความสำเร็จในการทำรถ ZEV จุดชาร์จ Floating Solar แห่งแรกของประเทศไทยครับ สำหรับ Floating Solar อันแรกของเรานะครับอันนี้เป็นเฟสแรก ความร่วมมือระหว่างคณะประมงกับบริษัท BCPG หรือบางจากไฟฟ้า บางจากไฟฟ้ากรุณาสนับสนุนไอเดียของเราโดยการช่วยติดตั้งระบบ Floating Solar แล้วก็สามารถนำไฟไปจ่ายให้กับพิพิธภัณฑ์ รวมทั้งจุดเรื่องจุดชาร์จรถไฟฟ้าที่จะทำให้เกิดรถที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลย ทั้งหมดนี้เกือบ 50 กิโลวัตต์นะครับ แต่นั้นเป็นแค่เฟสแรกเท่านั้น เรายังมีเฟส 2 ของคณะประมงที่เพิ่งติดตั้งสำเร็จ สำหรับเฟส 2 ของเรานะครับ เราตั้งใจที่จะทำ Floating Solar เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมเนี่ยก็คือ Floating Solar เฟส 2 นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหลายสิบกิโลวัตต์นะครับ เป้าหมายของเราก็คือทำให้ครบ 100 กิโลวัตต์ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดเงินได้ปีละหลายแสนบาท รวมถึงเรื่องของก๊าซเรือนกระจกปีละหลายสิบตันนะครับสำหรับเฟส 2 นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ เราใช้ทุ่นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเป็นของเขาเรียกกันว่าทุ่น G-Float ซึ่งเป็นทุ่นของบริษัท GPSC นะครับ ในเครือปตท.ให้ความสนับสนุนในการติดตั้งชุดนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแผงของเราเป็นแผงที่มีความแตกต่างจากแผงชุดแรก เนื่องจากเป็นแผงที่สามารถผลิตไฟได้ใน กำลังผลิตสูงกว่านะฮะเมื่อเทียบกับพื้นที่เท่ากัน นอกจากนั้นทุ่นจะเป็นทุ่นที่ประหยัดพื้นที่มากกว่า และยกแผงโซล่าให้ลอยขึ้นมาให้ได้มากกว่านะครับ มีระบบ เป็นทุ่นระบบพิเศษ แล้วก็เรียกว่าติดตั้งที่คณะประมงเนี่ยเป็นที่แรกๆนะฮะติดตั้งแต่ก่อนเปิดตัว G-Float อีกนะครับ เมื่อมีการติดตั้งชุดนี้แล้วเนี่ยไฟฟ้าที่เราใช้จะเข้าไปสู่ศูนย์เรียนรู้ของคณะประมงซึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ ศูนย์เรียนรู้และร้านกาแฟชอบประชุม นั่นคือเป้าหมายของเราในการทำร้านกาแฟปลอดก๊าซเรือนกระจกเป็นแห่งแรกของประเทศไทย โดยที่นำไฟฟ้าทั้งหมดมาจาก Floating Solar ที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในร้านชอบประชุมกันว่า ร้านกาแฟที่เป็นร้านกาแฟไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลยทำให้คนที่เข้ามาสบายใจได้ว่าเป็นการกาแฟรักโลกที่แท้จริงเป็นอย่างไร แต่ทั้งหมดนี้ก็ได้มาจาก แผงโซล่าเฟส 2 ของเราที่ได้รับความสนับสนุนจาก GPSC และปตท.ตอนนี้ผมอยู่ในร้านกาแฟชอบประชุมเลยนะครับ ร้านกาแฟชอบประชุมก็อย่างที่เห็นนะครับ เรามีอะไรต่างๆเยอะมากนะครับ และไฟฟ้าที่เห็นอยู่นี่เนี่ยทั้งหมดมาจาก Floating Solar Floating Solar ที่เราไปดูกันอยู่ เป็นชุด 2 นะครับเฟส 2 ที่จะทำร้านกาแฟปราศจากก๊าซเรือนกระจกเป็นแห่งแรกของประเทศไทย โดยเฉพาะการนำไฟมาจาก Floating Solar รับประกันว่าไม่มีนะครับ นอกจาก ไฟฟ้าที่ ไม่ปล่อย ก๊าซเรือนกระจกแล้วเนี่ยในร้านชอบประชุมยังมีเก้าอี้ ที่ทำมาจากการรีไซเคิล ขยะทะเลเป็นเก้าอี้ upcycling จากขยะทะเลซึ่งเก้าอี้เหล่านี้เนี่ยครับทางบริษัท GC มอบให้มา เราจะมีข้อมูลความรู้ต่างๆยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการจัดการกับขยะพลาสติก Circular Economy หรืออื่นๆอีกมาก จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ทะเล มีการสแกนภาพที่คุณสามารถมองดูได้แมงดาเป็นยังไงอันไหนคือแมงดาถ้วยอันไหนคือแมงดาจานอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ รวมถึงข้อมูลต่างๆเช่น การรีไซเคิลขยะพลาสติกในรูปแบบต่างๆเห็นไหมครับว่ามี PE ขวดเพชร รีไซเคิลกลับมาเป็นเม็ดแล้วเอากลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ทาง GC เป็นผู้ทำขึ้นนะครับมีทั้งหน้ากาก เสื้อ ของพวกนี้เนี่ยเป็นพลาสติกที่ได้มาจากการนำขยะ กลับมาใช้ใหม่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เลยทำให้ร้านกาแฟชอบประชุมไม่เป็นเพียงแค่ร้านกาแฟทั่วไปหรือร้านกาแฟแค่ใช้หลอดกระดาษแต่ไฟฟ้าของเรา Floating Solar เก้าอี้ของเรารีไซเคิลมาจากขยะทะเล ข้อมูลมากมาย เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสลองแวะมาเยี่ยมเยือนร้านกาแฟชอบประชุม ตั้งอยู่หลังตึก 50 ปี เดินแค่เดินทะลุตึก 50 ปีมาทางคณะประมงแค่ประมาณ 20-30 ก้าวก็ถึงแล้ว นอกจากนี้เรากำลังจะติดตั้งจุดชาร์จรถไฟฟ้า จาก Floating Solar อีกแห่งหนึ่งในบริเวณนี้และจะขยายพื้นที่นี้เนี่ยให้เป็นพื้นที่นำร่องเป็นไพลอต เพื่อให้ผู้คนต่างๆที่สนใจเข้ามาชมเข้ามาดูที่ผ่านมาท่านอธิการก็เดินทางไปชมเรามีหลายต่อหลายท่านแวะเวียนมาดูเพื่อที่จะดูร้านกาแฟต้นแบบแห่งนี้และนำไปเผยแพร่เพื่อสร้างขึ้นในที่อื่นๆของประเทศไทย ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของ Floating Solar แห่งแรกของกรุงเทพมหานคร และทั้งหมดที่ผ่านมา คณะประมงดำเนินการสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยความร่วมมือของเอกชนจำนวนมาก เรา เห็นว่าการร่วมมือกันคือเป้าหมายสำคัญที่สุด และเราจะพยายามมุ่งหน้าต่อไปเพื่อทำให้คณะประมงของเราเป็น คณะ ของมหาวิทยาลัยที่เขียวขจีสมชื่อและเป็นพื้นที่นำร่องของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศไทยตลอดจนชาวต่างชาติที่เราสามารถ อวดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าที่นี่คณะประมง ที่นี่มี Floating Solar 2 แห่ง มีร้านกาแฟที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมีพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมีจุดชาร์จรถที่ทำให้รถกลายเป็นรถรักโลก 100% ทั้งหมดนี้เป็นไปได้หากเราตั้งใจ มีความพยายามและลงมือทำ ขอบคุณครับ